ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับทราบการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆนะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศไทยนะครับ ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือพ่นไฟ โดยนอสตราดามุสเมืองไทย โหรโสรัจจะ นวลอยู่ พระราหูย้ายเข้าราศีเมษ ทับลัคนาบ้านเมือง ในวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า พระพฤหัสบดี ย้ายเข้าราศีมีน ในภพวินาศของบ้านเมือง วันที่ แปด เมษายน หกห้า ดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาราศีเมษ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า ดาวพระเสาร์ยังสถิตราศีมังกรไปตลอดทั้งปี หกห้า โลกจะถึงการแตกดับ โลกจะสิ้นสุดก็เพราะไฟ ไฟจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้พินาศ แต่ว่าที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็คือไฟจากกิเลสตัณหาของมนุษย์ ที่กำลังแผดเผาผู้คนให้ย่อยยับไปทุกๆขณะ เพราะบัดนี้ผู้ปกครองประเทศไม่ตั้งมั่นในศีลธรรม และกุศลจิตของชนทั้งหลายเสื่อมคลายลง ก็จะเกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ข้าวยากหมากแพง เกิดการรบราฆ่าฟันกัน และเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติครั้งใหญ่ ที่มนุษย์ไม่สามารถจะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ปีขาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ประเทศไทยของเรายังต้องประสบกับโรคระบาดร้ายแรงที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นบนโลกของเรา ผู้คนทั่วโลกล้มตายกันเป็นจำนวนมาก มากกว่าครั้งใดๆเป็นระนาว สิ้นสุดการรอคอยเลยนะครับ กับนอสตราดามุสเมืองไทย หรือว่าโหรโสรัจจะ นวลอยู่ นักทำนายดวงเมืองที่มีความแม่นยำ เลื่องลือ และมีชื่อเสียงในปีที่ผ่านมา ที่ทายดวงเมืองไทยไว้อย่างเข้มข้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายการดัง ไทยรัฐทอล์ก และในไทยรัฐออนไลน์ จนเกิดเป็นกระแสแม่นยำ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านสามารถตามไปดูคลิปวิดีโอดังกล่าวในช่อง YouTube TRNTV คนอ่านข่าวได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้สะดวก สามารถดูได้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวกระผมจะใส่ลิงก์รายละเอียดของคลิปวิดีโอที่มีการทำนายไว้เมื่อปีก่อนไว้ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยได้รับฟังและรับชม กรุณาตามไปดูกันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีความต่อเนื่องกันกับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอเชิญรับฟังกันต่อได้เลยครับ และในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงบ้านเมือง การเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ สถานการณ์โลก จะเป็นเช่นไร แต่ฉันกับดวงการันตีรับรองความเข้มข้นเช่นเคย เพราะว่าในแต่ละเดือนสำหรับหกเดือนแรก ไม่มีเดือนไหนยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เรียกว่าไม่สามารถวางใจอะไรได้เลย ทั้งในเรื่องของโรคร้าย ภาวะเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติวิบัติต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์หนักๆของบ้านเมือง อย่างรัฐประหารที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ยังไม่มีใครทราบได้ ทั้งนี้การทำนายดวงเมืองของนอสตราดามุสเมืองไทย เป็นการเจาะลึกเป็นเดือนๆ ซึ่งวันนี้กระผมได้แยกออกเป็นตอนที่หนึ่งและตอนสอง เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับอรรถรสในการรับฟังดวงเมืองครึ่งปีแรกกันไปก่อน จากนั้นครับจะมาต่อด้วยครึ่งปีหลังหกเดือนสุดท้าย กรุณากดติดตามช่อง YouTube TRNTV คนอ่านข่าวเอาไว้ด้วยนะครับ มาฟังกันต่อนะครับ ซึ่งนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวตบท้ายด้วยว่า โดยทั่วไปแล้ว การอ่านดวงพอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆสำหรับบ้านเมืองเราและประเทศข้างเคียง ตลอดจนสถานการณ์ของโรคไว้อย่างนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชะตาเมืองขาด เกิดจราจน ธนาคาร การเงินเข้าสู่จุดเดือด อันตราย หุ้นตกวินาศสันตโร คนฆ่าตัวตายกันเป็นจำนวนมาก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมืองไทยแผ่นดินไหว สถานการณ์โรควางใจไม่ได้ วาตภัย เศรษฐกิจตกต่ำ เหตุการณ์นองเลือด โรคระบาดชนิดใหม่ แพร่กระจายไปทั่วประเทศ คนจำนวนมากติดเชื้อโรคนี้อย่างรวดเร็ว หายามารักษาไม่ได้ ประชาชนและแพทย์ ต้องตายลงกันเป็นจำนวนมาก เกิดความแห้งแล้งรุนแรงทุกภาค ประชาชนขาดเครื่องใช้และน้ำบริโภค บ่งถึงเป็นเดือนอันตราย ประมาทไม่ได้ทุกๆคา ความสูญเสียทรัพยากร การแตกความสามัคคีภายใน และอุบัติเหตุใหญ่ๆ ข่าวอันน่าสลดและน่าสะเทือนใจที่สุด บุคคลที่กุมกำลังอยู่ น่าจะตระหนักถึงอันตรายทั้งภายในและภายนอก ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมาก ระยะนี้บุคคลสำคัญและมีชื่อเสียงของประเทศจะถึงแก่กรรม ผู้คนระส่ำระสาย อาจมีอุบัติเหตุหมู่ เช่น โป๊ะล่ม เรือโดยสารขนาดใหญ่อับปาง และล้มตายกันเป็นจำนวนมาก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพ การเมืองขัดใจกัน เดือนนี้ระวังยุบสภา ถูกปฏิรูป มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน โลกกำลังวิบัติ การเมืองบ้านเรานั้นระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง ทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขัน มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไฟป่าเผาผลาญ ไฟลุกชวดช่วงไปทั่วทุกหนทุกแห่ง มีการลอบวางเพลิง จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ คนตายนับสิบ และบาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก บุคคลสำคัญขัดใจกัน จะตกจากตำแหน่ง อาจมีปรับครม.หรือว่ายุบสภา ระวังการก่อวินาศกรรม ความตรึงเครียด ตามชายแดนยังไม่บรรเทา อยู่ในสภาพเดือดร้อน บ้านเมืองจะมีการปฏิรูปใหญ่ นักวิชาการคงจะถูกดึงตัวเข้ามาช่วย แต่ดวงดาวของบ้านเมืองนั้นคงถอยหลังเข้าคลองชนิดกู่ไม่กลับ ต่อให้เทวดาหน้าไหน ก็อาสามาแก้ไขปัญหาอันยุ่งยากสลับซับซ้อนและซ่อนเงื่อนของประเทศไม่ได้ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย ภาวะการเงินตึงตัว เกิดม็อบในต่างประเทศ ในช่วงเดือนนี้ ดวงดาวต่างๆ ที่มาเข้าแง่มุมกับราศีแห่งประชาธิปไตยเมืองไทยเราแล้ว ยังไม่มีอะไรปลอดโปร่งขึ้นเลย จะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกว่า ผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราจะเป็นอันตราย มีผู้ปล่อยข่าวลือทำลายชาติ คนดีจะถูกคนพาลข่มเหง บุคคลรักชาติจะถูกปั่นหัวให้ทำลายกันเอง จะทำให้เกิดการใช้กำลัง รัฐบาลประกาศอัยการศึก ผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีถูกทำร้าย หน่วยรักษาความปลอดภัยจำเป็นต้องเอาใจใส่และกวดขันกันเป็นพิเศษ ผู้มีอำนาจในแผ่นดินจะอวสาน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนวิปโยค เตือนระวังรัฐประหาร ปลายเดือนเจอพายุฝุ่นขาวโพลน ส่ออาเพศเป็นรางร้ายไม่ดี ระวังซ้ำรอยสึนามิจะหนักกว่าปี สี่เจ็ด เป็นเดือนสุดหฤโหดสุด วิปโยคที่แท้จริงสำหรับคนไทย หุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีก การเมืองไทยเต็มไปด้วยความผันผวน เผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนัก ข้าวยากหมากแพง โรงงานผลิตสินค้าจำหน่ายภายในประเทศ จะประสบปัญหาด้านการตลาด มีการลดจำนวนคนลง โรงงานบางโรงงานอาจจะปิดตัวลง ปัญหาคนว่างงานจะตามมา เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ภัยธรรมชาติเล็กใหญ่เกิดตามหมู่บ้าน ตำบล ไฟไหม้เสียหายหนัก อเมริกาเกิดเหตุวินาศกรรม ในป่าน้ำท่วมใหญ่ บ่งถึงลัทธิทรงเจ้าเข้าผี และไสยศาสตร์ จะไม่มีคนเลื่อมใส หรือถูกกำจัด ประชาชนจะหันมาเลือกแต่ศาสนาอันบริสุทธิ์มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้ มีความตรึงเครียดอย่างรุนแรง จนยากที่จะปกปิดให้มิดได้ บ้านเมืองสับสนอลเวง ราวปลายเดือนไฟไหม้ใหญ่หลายจังหวัด โบราณสถานถูกไฟไหม้ทำลายเสียหาย สร้างความปั่นป่วนโกลาหลไปทั่ว สุดหฤโหด สุดวิปริตที่แท้จริงสำหรับคนไทย พอจะเกิดภัยธรรมชาติครั้งรุนแรง แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่พังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ คนตายเป็นจำนวนมาก เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศไทย มีผู้คนล้มตายมากมาย มีผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ความรุนแรงหลายริกเตอร์ เขย่าพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายร้อยหลัง และเกิดอาฟเตอร์ช็อคขึ้นหลายครั้ง ประเทศในแถบแอฟริกาจะเกิดการก่อจลาจลนองเลือด รวมทั้งอาณาบริเวณใกล้เคียงดินแดง คงจะมีการปฏิรูปแบบใหม่ เกิดขึ้นในประเทศ ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ต้องประกาศลดค่าเงินเดือนครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั่วโลกวุ่นวายโกลาหล เกาหลีและอินโดนีเซียจะมีภัยธรรมชาติอันหฤโหด ผู้คนจะล้มตายกันเป็นเบือ ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ ประเทศรัสเซียและประเทศยุโรปจะมีอุบัติเหตุทั้งเครื่องบินครั้งใหญ่ และจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิตและภัยพิบัติที่ร้ายแรง สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบความตรึงเครียดครั้งใหญ่สำหรับประเทศในประวัติศาสตร์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะถูกวินาศกรรมในหลายๆรัฐจากอาวุธร้ายแรง แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟเกิดกลุยยุค ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เยอรมนีจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรง ทางรถไฟถูกตัดขาด การจราจรเป็นอัมพาต ปลายเดือนเนปาลถูกน้ำท่วมใหญ่ และในตุรกีจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรง อย่างไรก็ตามครับ คำพูดติดปากของนอสตราดามุสเมืองไทย ก็คืออย่าให้คำทำนายของเขาเป็นเรื่องจริง เขาหวังอย่างนั้น แต่ว่าในสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าเหตุการณ์เหล่านี้ต้องเกิดขึ้น หวังว่าสิ่งที่เขาได้เตือนกันกับทุกคนนั้น จะได้รู้และป้องกันตัวเอาไว้ก่อน จากที่หนักอาจจะกลายเป็นเบาก็ได้ ติดตามฟังต่ออีก หก เดือนที่เหลือในคลิปวิดีโอหน้านะครับ TRNTV คนอ่านข่าว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบครับ กรุณาช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรออัปเดตข่าวสาร รวมทั้งกดคอมเมนต์เพื่อทักทายคุณผู้ชมท่านอื่นๆ เรามาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันครับ